ลูกหลาน อยู่ในความสงบ วันนี้ หลวงพ่อ ฉันจะงานเสร็จแล้วจะแจกหนังสือเล่มนี้นะลูกหลานนะ คติธรรม สอนใจ หลวงพ่อ ไม่ได้ คนทุกวันนี้คน สมาธิสั้นหลวงพ่อว่านะ อ่านหนังสือยาวๆแล้ว กดอิดทิ้งกด ก็เลยอ่านหนังสือก็เลยทำให้หนังสือย่อๆสั้นๆเลย มีคติ เป็นคติที่สั้นๆนะ เนี่ยหลวงพ่ออ่านขึ้นมาเปิดขึ้นมาเลย มีแต่เรื่อง สั้นๆทั้งหมดนะอืม หลวงพ่อบอกว่าไง ข้อคติธรรมข้อสามสิบเจ็ด ศรัทธาพาโง่นะ ศรัทธาพาโง่ก็มีนะลูกนั้นไม่ใช่ศรัทธาพาดีนะ ศรัทธาคือเชื่อ ศรัทธาคือศรัทธาเชื่อแล้วนะ ปัญญาต้องคลี่คลาย ในเมื่อเชื่อแล้วต้องคลี่คลายเอ๊ะมันเป็นจริงบ่เนี่ยต้องเชื่อแล้วต้องคลี่คลายดูใช่ไหม อย่างเชื่อพระก็ดีเชื่อหมอดูหมอเดาก็ดีเชื่อ ดวงโชคชะตาราศีเชื่อเขาจะต้มตุ๋นก็ดีเนี่ยเชื่อเขาว่าจะได้เงิน มาเร็วๆว่า พอเชื่อเสร็จแล้วต้องคลี่คลายด้วยปัญญาเนี่ย ศรัทธาคือเชื่อแล้ว ปัญญาต้องคลี่คลายต้องตรวจตราดูให้ถี่ถ้วนนะใช้ปัญญานะ ศรัทธาที่พาโง่ได้ศรัทธานี่พาโง่ได้พาคนโง่ได้นะ แล้วก็พาหลงทิศหลงทางได้ คนตายเพราะศรัทธา มีมากต่อมาก ต้องมีปัญญารอบคอบด้วยฮะ ต้องมีปัญญารอบคอบด้วยนะไม่ใช่แต่จะเชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะลูกหลานนะ ดีแท้เนี่ยว่าดีแท้คืออะไรเนี่ย ดีแท้คือ นี่คือคืออะไร ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ดีนั้นคือดีศีลห้านี่แหละ ศีลห้าเป็นพื้นฐานปูพื้นฐาน ถ้าผู้ใดมีศีลห้า ในชุมชนกลุ่มใด บุคคลใดบุคคลนั้นเป็นคนดีนะ เพียงแค่นี้นะนะ คือไม่ได้พูดมากนะถ้าพูดมากเนี่ยลูกหลาน ปวดเสียนเวียนเกล้านะ สมาธิสมาธิสั้นต้องพูดสั้นๆอย่างนี้นะลูกหลานนะแต่หลวงพ่อจะแจกนะ แล้วก็แจก แจก อันนี้ด้วยนะแต่นั้น ถุงเนี่ยนะเขาทำมาให้ แจก วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ดนะ กฐินสามัคคีวัดถ้ำกองเพลนะอันนี้ก็แจกการกฐินเหมือนกันนะ แต่พ่อแจกก่อนเอาไว้ พอมันมาก่อนต้องปลูกฝังก่อนเอาไปเพื่อจะให้งอกเงยออกผลออกดอกออกผลออกดอกเร็วๆใช่ไหมล่ะ ในกฐินสามัคคีวัดถ้ำกองเพล ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ด หลวงพ่อให้คติธรรมคติธรรมปีนี้นะ คนที่ชอบโกหกทั้งที่รู้รู้ จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี คนที่ชอบโกหกทั้งที่รู้รู้รู้ตัวเองพูดโกหกแต่ก็พูด แต่จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มีอันนี้มีในพระบาลีนะลูกหลานนะ มีพระบาลีไม่ใช่หลวงพ่อพูดเองนะ เป็นพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าด้วยนะ หลวงพ่อก็มีแต่ความแปลออกมา ถ้าแปลเป็นบาลีว่ามันยาวเกินไป <coughs> ก็เลยพูดเป็นภาษาให้พวกเราเข้าใจง่ายๆนะ และก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบสองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรง พระที่มาฉันในวันนี้สิบหกรูปนะสันที่ถ้ำกองเพลนะ แล้วก็มีสามเณรเณรน้อยองค์หนึ่งนะ <laughs> พระห้าพระห้าร้อยเณรน้อยองค์เดียวนะ แล้วก็ กฐินสามัคคีนะถ้ำกองเพลนะวันนี้ปีนี้แล้วลูกหลานนะวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลา กฐินที่ถ้ำกองเพล แต่วันออกพรรษาเนี่ยวันนี้เป็นวันที่สิบสองนะ วันที่สิบสอง แล้วก็วันที่สิบเจ็ด เป็นวันออกพรรษา วันที่สิบสองนะลูกหลานสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดออกพรรษา แล้วก็วันที่สิบแปดออกพรรษาวันพฤหัสนะ วันพฤหัสออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดออกพรรษาสิบแปด วันศุกร์ สิบเก้า วันเสาร์วันเสาร์เป็นกฐินสามัคคีวัดป่าบ้านตาดนะลูกหลานนะ กฐินสามัคคีวัดป่าบ้านตาดวันเสาร์ แล้วก็วันที่ยี่สิบกฐินสามัคคีวัดป่านาคำน้อยนะ วัดป่านาคำน้อยวันกฐินสามัคคี แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด เป็นวันเกิดของหลวงพ่อสุธรรมนะลูกหลานนะวัดป่าบ้านตาด <laughs> พี่น้องชาวอุดรผู้ที่จะไปร่วมวันเกิดของท่านก็ได้นะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลา แล้วก็วันที่ยี่สิบห้า สวดมนต์เย็น ที่วัดป่ารวมธรรม ยี่สิบหก วัดป่ารวมธรรมอำเภอเพนวัดท่านรัตนะทอดผ้าป่าสามัคทอดกฐินสามัคคีนะ กฐินสามัคคีวันที่ยี่สิบหกวัดป่ารวมธรรม แต่สวดมนต์เย็นวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็วันที่ยี่สิบหกตอนเย็น ถ้ำกลองเพลสวดมนต์เย็น เตรียมการกฐินวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์ เป็นวันทอดกฐินสามัคคีที่ถ้ำกลองเพล นี่แหละศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ทางไกล หรืออยู่ใกล้หรืออยู่ไกลให้เตรียมพร้อมนะผู้ที่จะไปทำบุญวัดไหนแต่นี่ก็หลวงพ่อเพียงแต่บอกกล่าว บอกกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ทางไกลและทางไกลที่จะเดินทางไป วัดไหนหรืออย่างไรก็ให้เตรียมเตรียมพร้อมนะ ไม่ใช่เตรียมพร้อมแต่ตัวเองเตรียมรถเตรียมลาถ้าใครอยู่ใกล้ รถของเราเป็นยังไง จะได้มีปัญหาไหมเวลาจะเดินทาง ผมก็ต้องเตรียมรถด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะเตรียมพร้อมก็ว่าเตรียมพร้อมคำนี้นะแต่ว่าพร้อมทุกอย่างนั่นนะ แล้วก็วันนี้หลวงพ่อ ตอนบ่ายๆนะหลวงพ่อจะได้ออกไป งานของ หลวงหลวงปู่ขันตีและหลวงพ่อขันตี ที่อำเภอวังหินจังหวัดเลย ที่ท่าน มรณภาพไปแล้วล่ะแต่ว่าท่านจะมี ทำบุญครบรอบ อะไรของท่านนี่แหละกันนิมนต์หลวงพ่อไปแสดงธรรมไปเทศนะ เทศเวลาตามที่กำหนดไว้ก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เวลา บ่ายสี่โมงสามสิบนะลูกหลานนะถามว่าผู้ใดที่จะ ไปร่วมงานถ้าผู้ใดยังไม่เคยไป ไม่เคยไปร่วมงานท่านไปอยากจะไปทำบุญร่วมงานท่านก็ ไปได้ก็เชิญลูกหลาน แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปชุมเพลิงนะ เพียงแต่ว่าไปร่วมงานศพเฉยๆพอหลวงพ่อก็เคยไปมาแล้วล่ะก่อนหน้านี้นะ หลวงพ่อมาพักที่ถ้ำกองเพล แต่หลวงพ่อก็ได้ คิดว่าจะได้ไปเมื่อไหร่ หลวงพ่อก็ได้เอา ผ้าไตร ผ้าขาว แล้วก็จตุปัจจัยไปร่วมสมทบไว้แล้วล่ะเพื่อจะให้ท่านได้ทำการทำงาน จัดงานสรีระของท่าน ไปช่วยกับลูกกับหลาน ไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะแต่คราวนี้ก็ ทางลูกหลานก็นิมนต์หลวงพ่อ ไป แสดงธรรมหลวงพ่อก็เออเอา ถึงหลวงพ่อจะลำบากแต่อย่างหลวงปู่สิงห์ทองว่านั่นนะ แต่หลวงปู่สิงห์ทอง อุปชาเนนของหลวงพ่อที่ท่านมรณภาพ ที่ จังหวัดนครราชสีมา ท่านที่หลวงปู่สิงห์ทองเนี่ย ท่านท่านก็พอพูดชอบที่เล่นที่จริงใช่ไหม หลวงปู่สิงห์ทองโอ้ ถ้าหาว่าหลวงปู่กองแก้วเนี่ยตายอีกรอบที่สอง คงไม่ไปข่าวนี้เหมือนกัน ถ้าท่านตายรอบที่สองเนี่ยมีอีกสอบรอบที่สองตายเนี่ยคงไม่ไปรอบนี้คงจะไปรอบสองเหมือนกัน แต่นี่ท่านตายครั้งเดียวเนี่ยจะเผาครั้งเดียว ไม่ไปก็ไม่ได้ไปให้มันจบจบที่ท่านมรณภาพก็ต้องได้ไปแล้วมัน นี่แหละอันนี้ก็คือบางบางครั้งบางคราว เออก็มีครั้งเดียวในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนที่เรารักเคารพนับถือ เราก็ต้องไปในงานในงานนั้นๆถ้าว่า ถ้ามีอีกงานที่สองอยู่เราก็คงไม่ไปอย่างที่หลวงปู่สิงห์ทองพูดนั่นแหละนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟังและก็พร้อมกันวันนี้นะ เป็นวันจวนจะออกพรรษาแล้วเนี่ย เป็นวันที่สิบสอง อีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่อยากจะให้พวกเราทบทวน ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแต่บางท่านนะแต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้คิด แต่บางท่านก็บอกว่า หลวงพ่อบอกว่าให้พวกเราทุกท่าน ในพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย พวกเราควรจะเอาอะไร ควรจะไหว้พระทุกวัน ไม่ให้ขาดทั้งเช้าทั้งเย็น หรือเราจะใส่บาตรทุกวันไม่ให้ขาด หรือเราจะรักษาศีลห้า ทุกวันพระหรือรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะงด อบายมุข งดเงาเหล้างดบุหรี่ อย่างนี้แหละ แล้วก็ให้พวกเราทบทวนที่ว่า เราตั้งความสัตย์ความจริงไว้นั้นนะมันขาดเหลือขาดตกบกพร่องไหม ก็เลยอยากจะให้พวกเราทบทวนนะเหมือนกับเราทำมาค้าขายนะ ทำมาค้าขายเราต้องมี กำไรขาดทุนนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำไปเรื่อยๆโกหกตัวตัวเองไปเป็นปีๆเดือนๆไปมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะ เราควรจะทบทวนดูว่า ข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะความสัจจะ อธิษฐานไว้เนี่ยมันขาดตกบกพร่องไหมในพรรษาปีนี้ ถ้าว่าปีต่อไปเราก็จะได้สำนึกได้เออใช่เราได้ทบทวนแล้วไม่ขาด เรียกว่าขาดกี่วัน <coughs> ที่เราได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้นี้ ปีต่อไปเราก็พยายามทำให้เต็มตื้นให้ดีขึ้นอย่าให้ขาด นี่แหละการว่าคำว่าให้ขาดหรือไม่ ที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญนะลูกหลานนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยว่าอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควานะ ตั้งจิตอธิษฐานให้คือความตั้งใจมั่น ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่โคนต้นโพในวันนั้นนะพระองค์พระพุทธองค์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานนะลูกหลานนะ ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานว่าข้าพเจ้ามั่นใจ ว่าข้าพเจ้าได้จะจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่ลุก จากอาสนะนี้ ถึงจะ ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ ถึงจะเลือดเนื้อเชื้อไข กระจุยกระจุยกระจายไปยังไงก็ให้มันแตกตายไปเลย ท่านท่านจะท่านท่านท่านสัจจะขนาดนั้นนะ อันนี้สัจจะสัจจะของพุทธะนะ แต่พวกเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นล่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีสัจจะในระดับหนึ่ง แต่ว่าคนไม่มีสัจจะโกหกตอแหลตัวเองเป็นวันๆไปมันก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนะ แต่ว่าโกหกแต่ว่าสัจจะของเราคำนี้นะมันก็ต้อง อยู่ในระดับหนึ่ง คล้ายๆกับว่า เราควรจะทำสิ่งไหนให้เกิดประโยชน์ก็ทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็ ในจุดนั้นๆอันนี้ก็คือสัจจะนะต้องมีนะลูกหลานนะ ถ้าคนไร้สัจจะคนไม่มีสัจจะ พูดกันมาแล้วก็ตอแหลกันไปตอแหลกันมาหาความสัจจริงไม่ได้ อันนั้นก็ไม่น่าเชื่อถือเหมือนกันนะคนไม่มีสัจจะคนไม่มีความ จริงจังและจริงใจเพราะนั้นสัจจะก็ต้องมี กับทุกคนนั่นแหละ เพราะนั้นวัน ในสัจจะในตั้งสัจจะอธิษฐาน ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะทำยังไง ให้ตรวจตราดูตนเองแล้วก็พร้อมกันอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ พวกเราท่านทั้งหลายได้มาพบได้มาเจอพระธรรมคำสอนมาเจอพระพุทธศาสนาแล้วนะ เราควรจะประกอบคุณงามความดี สิ่งไหนที่มันดีคิดดีทำดีพูดดี เราควรจะทำสิ่งนั้นที่ไหนที่มันไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี เราก็ควรจะพยายามตรวจตรา ดูตนเอง แล้วก็ทำให้ห่าง ถอยออกมาในจุดที่มันไม่ดีนั้น แล้วก็ควรจะทำแต่ สิ่งที่ดีนั่นอันนี้แหละคือ หลักธรรมคำสอน เราทำดีเพื่ออะไรนะ เราหวังอะไรเราเพื่ออะไรมันต้องมีที่หวังนะลูกหลานนะ แต่เราหวังไปข้างหน้าด้วยสิชีวิตของพวกเราเนี่ย เออมันมีมันมีถึงจุดมันถึงจุดของมันนะ จุดนี้แหละเป็นจุดที่พวกเราจะต้องได้คิดไว้อยู่เสมอในจิตในใจ เพราะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระกรรมฐานที่หลวงปู่หลวงตาหรือพระพุทธเจ้าก็ดีนะ บรมครูคือพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าท่านตายไม่เป็นนะ ท่านไม่ตายไม่เป็นแก่เจ็บแก่เจ็บตายไม่เป็นนะ พระพุทธเจ้าหลวงพ่อมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าคงไม่หนีออกไปบวชนะ ครูบาอาจารย์ของพวกเราก็เหมือนกันหลวงปู่หลวงตาทั้งหลายทั้งปวงนะ ถ้าหากว่าในโลกนี้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ครูบาอาจารย์คงไม่ออกมาบวชอีกเหมือนกัน แต่หลวงพ่ออีกเหมือนกันนะถ้าว่าไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายหลวงพ่อก็คงไม่บวชอีกเหมือนกันนะไม่ต้องคิดถึงคนอื่นนะ แต่นี้พระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่า ถึงท่านจะมีความสุขในบรมในพระบรมมหาราชวังของพระองค์ ทั้งสามทั้ง ปราสาทสามฤดูของ พระพุทธเจ้าคือสิทธัตถะนะ มีความสุขมีความสุขพร้อมหมดทุกอย่าง แต่คิดไปข้างหน้าไปเห็น เห็นคนแก่ แล้วก็เห็นคนเจ็บแล้วก็เห็นคนตายต่อหน้าต่อตานะ เราก็จะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกันเพราะนั้นเราจะหาความสุขได้อย่างไรควรจะหาทางนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงหนีออกไปบวชไปแสวงหาทาง ไปอยู่ในป่าทั้งหกปีไปค้นคว้าศึกษาเนี่ยจะทำยังไงจึงจะ ไม่มาเกิดไม่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีช่องทางไหมมีหนทางไหม นี่พระพุทธเจ้าท่านก็เลยไปค้นคว้าศึกษาทั้งหกปี จึงพบแนวทางพบแนวทางที่จะไม่ไม่มาเกิดแก่เจ็บตาย ก็มีทางเดียวคือนั่งสมาธิ จิตใจนั่งสมาธิ จิตใจให้นิ่ง จากนั้นก็เดินทางวิปัสสนาปัญญามรรคแปดนะ ในคืนวันนั้นนะวันเดือนหกเพนท่านก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะไม่มาเกิดอีกคือชำระใจนะ ใจตรงนี้แหละใจใจคำนี้นะ คืออะไรนะนี่แหละคือสมาธินะจะรู้ได้เรื่องเรื่องของเรื่องของใจ แต่หลวงพ่อก็มาเปรียบเทียบให้ฟังทีไรศรัทธาญาติโยมให้ได้เห็น เป็นรูปธรรมก็คือว่า ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับรถ จิตใจเหมือนกับโซเฟอร์รถ คำว่าใจใจคำนี้นะคือมโนมโนนะคือเหมือนกับโซเฟอร์รถ แต่รถกับโซเฟอร์รถ รถจะไปได้ก็ต้องอาศัยโซเฟอร์โซเฟอร์รถเป็นผู้ขับไป นี้ก็เหมือนกันร่างกายของเราเนี่ยมีใจอยู่ข้างในคือความรู้สึกนึกคิดนั่นนะตัวใจนั่นนะ มาอยู่ในร่างกาย แต่พอร่างร่างกายตัวนี้หมดสภาพใช่ไหมล่ะ หัวใจแตกบ้าง เส้นประสาทอุดตันบ้างไตวายบ้างอะไรมีมากมาย ที่ร่างกายนี้จะต้องตายพอร่างกายตายจิตใจก็ออกจากร่าง แต่ร่างกายพวกเราก็ยังเห็นอยู่นอนอยู่ แต่ไม่กระดุกกระดิก ไม่ขยับไม่ขยื่นเลยเพราะอะไรเพราะ โซเฟอร์ของคนนั้นออกจากร่างไปแล้วนะ พอรถคันนี้มันเสียแล้วหมดสภาพแล้วนะเนี่ย นี่แหละอันนี้ก็คือในหลักของพุทธศาสนานี่ท่านเน้นหนักตัวโซเฟอร์นั่นแหละ โซเฟอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ มโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายาเนี่ยเป็นบาลีนะ ท่านบอกว่า คนคนหนึ่งเนี่ยมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ หรือว่าคนคนหนึ่งมโน มโนคือความคิดนะ มโนเป็นใหญ่มโนเป็นหัวหน้า มโน เป็นความคิด สำเร็จแล้วด้วยมโน เอาคิดซะก่อนยังค่อยทำนั่นแหละตัวมโนนั่นแหละ พระพุทธเจ้าทั้งหมดจะพานำไปเกิดในภพภูมิต่างๆถ้าเราทำดี คิดดีทำดีพูดดีบุญกุศลเข้าเข้าสู่กับมโนนั่นแหละ เข้าไปสู่ใจตรงนั้นนะ ถ้าเราคิดชั่วทำชั่ว กรรมชั่วจะตามมโน แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนมีร่างกายนะ ถ้าร่างกายยังอยู่เนี่ยถ้าเรา ทำไม่ดี ทำไม่ดี ให้ไปฆ่าสัตว์ไปขโมยเขาบ้างไปผิดลูกเมียเขาบ้างไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขาบ้างไปกินเหล้าขาดสติขับรถเฉียวชนเขาด่าเขาอะไรลักษณะนั้น เออตำรวจก็จับร่างกายใช่ไหมล่ะจับร่างจับร่างกายไปขัง แต่ว่าใจนั่นแหละเป็นคนคิดก่อนใจคิดให้ร่างกายไปทำ เออเพราะร่างกายเพราะใจของเราคิดขึ้นมาแล้วก็ ไปทำเออไปคิดฆ่าเขาเอาร่างกายไปทำเลย แล้วก็ไป ขโมยสิ่งของเขา แล้วก็ข้อที่สี่ ไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขาเอาวาจาไปพูดนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ หลักของพุทธศาสนาท่านจึงบอกว่า ศีลห้าเนี่ยนะ เป็นเป็นทางเดินของกายวาจาคือคำพูดนะ แต่ใจเป็นคนคิดนะใจเป็นคนคิดนะ แต่ว่าเมื่อเราตายไปแล้วนะเมื่อลมคนตายไป การกระทำทางกายก็ดีวาจาก็ดีในเป็นเมื่อในเมื่อเป็นมนุษย์นะ มันจะเข้ามาหาสู่จิตใจเพราะใจเป็นคนคิดซะก่อนใช่ไหมล่ะ ใจเป็นคนคิดซะก่อนยังค่อยให้กายให้วาจาทำ เออพอจะพอกายแตกเท่านั้นแหละป่ะเนี่ย กรรมชั่วที่ทำก็วิ่งเข้ามาหาใจเลย ใจเป็นคนรับ ถ้าว่ากรรมกรรมชั่วที่เราทำไปนั่นแหละ เออถ้าว่าใครทำกรรมกรรมกรรมไม่ดีสิ่งที่กรรมคือการกระทำของเราไม่ดี เราก็ต้องใช้กรรมนั้นนะ ไปตกนรกบกไหมไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานช้างม้าวัวควาย หมูหมาเป็ดไก่เป็นได้ทั้งนั้นในหลักของพุทธศาสนานะ เพราะนั้นพวกเรา ได้มาพบมาเจอหลักธรรมคำสอนแล้วควรจะเป็นคนดีนะคิดดีทำดีพูดดี เมื่อเราคิดดีทำดีแล้วเราต้องไปดี จะไม่ไปทางทางเลวทางชั่วนะ เพราะนั้นขอให้พุทธศาสนิกชนลูกหลานทุกคนนะ ให้ประกอบคุณงามความดีสิ่งที่มันสิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูด ถ้าคิดทำพูดในสิ่งที่มันไม่ดีเรา กรรมไม่ดีน่าจะตามสนอง ถ้าเราคิดทำพูดสิ่งที่ดีแล้วกรรมดีในการกระทำจะตามสนองเราอีกเหมือนกันนะนะ เราไปอยู่ในสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกับเราเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเราปุ๊บปั๊บขึ้นมาไป ด่าคนนั้นด่าคนนี้ขอนพบหัวคนนั้นคนนี้ตีคนนั้นคนนี้ขึ้นมา เขาก็จับคนนั้นนะเข้าไปขังเลยไปขังคุกไปเลยเพราะมันผิดเลย มันผิด ถ้าเรามีแต่คุณงามความดีมาอยู่กัน ดูแลกัน เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันเป็นความความดี พวกเราอยู่ด้วยกันมากมายขนาดนั้นก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะอะไรเพราะเอาความดีเข้ามาหากันนะ ดีกับชั่วมันมองเห็นได้อย่างนั้นนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ เอาวันนี้หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวหลายรสหลายชาติให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังตอนนี้ไป ก็พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่เนอร์ เมื่อรับพรทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะแจก แจก ถุงกับหนังสือให้ลูกหลานไปอ่านไปศึกษา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารสุยถามณิโชติ ระสุยถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมะ เต ภาวะวันตรายโย สุขี ทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิจ จังวุธาปจายโน จัต ตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลนะนันติสาปัญญาวาดันยุวิตมัจจลา อริเยสุ อุสุภูเตสุตาดิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุราโหติทักขินาน เยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาดาขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภากิโน ตัสสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหาพลัง ปุญญานิปโรกัสเมงปาติทาโหนติ ปานินันติภวตุสัพพมังคลัง พระเทวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต ลูกหลานคงจะบ่เคยเห็นเลย หลวงพ่ออาจารย์คมนะใกล้ๆโยมเพื่อเพ่นเนี่ยเพิ่นอยู่บ้านตาดมาก่อนนะลูกหลานนะ เป็นรุ่นรุ่นน้องๆรุ่น หลวงตาเจนิพพานแหละเนี่ย อาจารย์พ่อมผ้าเน้นหน่อยว่าเน้นหน่อย ศิษย์เพิ่นน่ะนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา